ฮัลโหล นี่ก็กลับมากันแกะรีวิวอีกครั้งเนาะ ซึ่งก็คงไม่ต้องบอกใบ้อะไรมาก เพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนก็บอกใบ้อยู่แล้วว่าวันนี้ในกล่องนี้อาจจะเป็นอะไรนะ ก็อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับน้องอิลูมินั่นเองนะ นี่ น้องอิลูมิก็จะกลับบ้านมาอีกหนึ่งตัว มาอยู่กับสิ่งนี้ทั้งหมด เท้าความกับเจ้าสิ่งนี้สักหน่อยละกันก่อนที่เราจะเปิด คือมันค่อนข้างมี story นะ <laughs> มี story มาก คือว่าจริงๆแล้วเราเห็นเจ้าสิ่งเนี้ยตั้งแต่ที่มันเปิด pre-order ซึ่งตอนนั้นก็เห็นแล้วว่าแบบเอ้ยมันเปิด pre-order เดือนนี้เออน่าสนใจเนาะแต่ช่วงนั้นก็แบบเอายังไงดีงบก็ร่อยหรอร่อยหรอหน่อย สุดท้ายก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นก็เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่ง pre-order เพราะว่าเดี๋ยวก็มีไปญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ ก็เลยปล่อยๆไปนะสักพักพอไปตอนเที่ยวจริงๆจะไปหาที่ญี่ปุ่น หาไม่เจอเลยสักร้านเดียว โอ้ my god คือบอกเลยว่าเราเดินทั่วแล้ว แต่ก็ต้องทำใจเนาะเพราะเราไปโอซาก้าเราไม่ได้โตเกียวนะแต่ว่าเราก็พยายามหาทุกแหล่งทุกที่ที่พอเป็นไปได้ในโอซาก้าในเมืองนัมบะหรือว่าเมืองแถวๆนั้นนะไม่เจอเลย ไม่เจอน้องเลยสักตัวจนสุดท้ายตอนแรกคิดว่าเอองั้นก็ไปกดเมอร์คาริก็ได้นะสรุปเมอร์คาริก็ up ราคา ตอนแรกที่ดูไว้อ่ะ มันก็ยังไม่เวอร์นะ แต่พอกลับมาปุ๊บกำลังจะกลับเข้าไปกดใหม่ไอ้ราคาถูกๆที่เคยดูไว้ทั้งหมด ได้หายไปแล้ว <laughs> มันหายไปแล้ว เหลือแต่แบบที่มัน up ราคาสูงๆ ฉะนั้นเราก็เลยลองไปตะเวนหาว่าแบบมีเว็บไหนที่ยังพอจะราคาอลุ่มอร่วยกว่านี้ไหม สรุปก็เลยไปเจอที่ Play Asia นี่นะ ยังเหลือตัวมือหนึ่งอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่รอช้ากดมาเลย ถึงแม้ว่าค่าส่งจะแพงมากแต่อย่างน้อยก็มือหนึ่ง แล้วเราก็ได้ราคาตัวน้องมือหนึ่ง เพราะฉะนั้นมาดูกันดีกว่าว่าเจ้าสิ่งนั้นมันคืออะไร พูดแบบนี้ก็ดูเหมือนแบบใบ้จนไม่รู้จะใบ้ยังไงแล้วเนาะแต่ก็มาเปิดดูกันชัดๆดีกว่า กล่องน้องสีสวยมาก กล่องสีเขียวมิ้นท์น่ะเนนเดอรอยน้องอิลูมินั่นเองก็ดูสิน้องเวอร์1448เนาะเพิ่งออกเมื่อต้นปีที่แล้ว ดู oh my god ในที่สุดมันก็ได้อยู่มือเรา <laughs> พูดไม่สับเลยได้มาอยู่ในมือเรา น่ารักน้องน่ารักเนาะจริงๆชอบชุดที่เราชอบที่สุดของน้องอิลูมิก็คือชุดสีม่วงอันนี้นะสีม่วง แล้วก็ชุดกี่เพ้าใน movie แล้วก็ชุดภาค6ที่ใส่เป็นเหมือน ใส่ กางเกงไฟปะกางเกงไฟ หรือไม่ก็เสื้อไฟสักอย่างนี่แหละนั่นก็น่ารักนะส่วนชุดเขียวจริงๆเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็โอเค นี่งั้นเรามาแกะน้องดูข้างในกันเลยเนาะ ปลดพันธนาการ น้องออกมา <laughs> นี่คือน้อง นี่ อุ๊ย สุดยอดไปเลย มีอะไรเอ่ย อ๋อเป็นตัวเนาะตัว จัดไป สิ่งขาดอย่างหนึ่งที่อยากได้อีกอันหนึ่งคือตุ๊กตาเบลๆของน้องอิรุมิน่ารักมากเดี๋ยวค่อยไปหาทีหลังนะตอนนี้ เปย์ไปเยอะแล้ว <laughs> เดือนนี้จบแล้ว นี่นะเราก็ต้องเอา พลาสติกออกจาก หน้าน้องก่อนเนาะ โอเค น้องหัวถึกเลยลูกปกติน้องก็ถึกอยู่แล้ว ยังจะต้องให้หนูถึกมากกว่านี้อีกเหรอ ถือมูด มือแบแบ มือทำแบบนี้นะ <laughs> ทำแบบนี้แล้วก็ถือโทรศัพท์เหรอใช่เหรอถือโทรศัพท์ แล้วก็มีแบบหน้ามีเลสไนแล้วก็หน้าตอน คลั่งนิดหน่อยอะ <laughs> คลั่งนิดหน่อยอะ แต่น้องตอนหน้าบุดบูบีนี่ก็น่ารักอยู่แล้วอะเดี๋ยวใส่มือโทรศัพท์ให้น้องแล้วกันนะน่ารักดี โอเคสำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆแกะกันแค่นี้แหละเนาะ ฉะนั้นก็ ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย แบบมวนน้อง มวนน้องอยู่แล้วน้องตัวใหม่รับเข้าบ้านเนาะ บ๊ายบาย